สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้าบายบลุงไปซื้อสู่ทุกคนเด้อจ้า
มากินเงาะนำกัน เออนางอ่นเอามา นำนางมน ปอกเรียบร้อยเพื่อว่านางลุงเพิ่นสิกินง่ายเพิ่นกินแบบสีแก้ยาก
เอาลงไปยังบัดนี้
มา มากินนำกัน อันนี้ก็ทุเรียนนั่นของลูกแต่เด้อทางระยองฝากมาให้แม่มอนเด้ออันนี้นะสองลูกนี่
เอาแบบเนาะ
<laughs> แม่ก็ขอบอกขอบใจเจ้าหลายๆเด้อหล่ะเด้อแต่เด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
ไปไปบึ้นบึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
พี่
เฮ็ดหยังกะ การงานกะให้ราบรื่นเด้อ ให้เจ้านายหักแพงให้เพิ่นขึ้นเงินเดือนให้เจ้าหลายๆ
ไปจับไปจับไป
<laughs> ฝากทุเรียนหมอนทองมาให้แม่กิน แต่ยังบ่ได้สุกเด้อพี่น้องยังดิบอยู่ พอแหละมันสุกพอแหละจังสิกิน อีกเทื่อ มันยังไม่สุกตอนนี้ ให้มันสุกก่อน มามากินเงาะน้ำแม่หมอนเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ แซ่บๆเหมือนกันเด้อเงาะหวาน
หวานหวาน
ไป
ไปบัดนี้
สบายดีเด้อมีไป ไปเอาเป็นไปผ่าให้ยาให้ปู่พี่น้องเอ้ย
เอานี่คน สองหน่วย
แม่
แบ่งกันแม่เขาน้อยแน่อ้นน้อยแน่แม่เขาม้อนแน่แม่เขาอ้นแน่ กินในเฮือนนี่แหละพี่น้องก็เลยบ่ได้หลายเรื่องนี้ แบ่งคนละเล็กละน้อย
มา เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากินน้ำแม่หมอนเด้อ <laughs> เอฟ ซี ใหม่ทางพัทยา เข้ามาเม่นมาเลย อ่าขอบคุณขอบใจเนาะ อยู่ดีไม่แห้งมัตกูทุกคน โชคลาภปีใหม่ปีเหมือน ให้มีแต่สิ่งดีๆเขาเพื่อนเขาซานเนาะ บ่ว่าเพื่อนบ่ว่าโตทุกคนกับปรารถนาแต่สิ่งดีๆนั่นแหละ
แม่ทำมอน เป็นยังเงาะมันต้องมีขน
<laughs> โอ้ยร้านนี่ก็ตั้งปัญหาถาม <laughs> ถามยายเป็นหยังเงาะมันจังมีคนมาสั่น ตอบให้ ผู้ขาแน่ น้องลุงอยากคู่บ่ แม่ก็บ่ฮู้คือกันนะลูก <laughs> เป็นหยังเงาะมันยังมีคนเนี่ย
เกิดมาเห็นแต่มันมีขน
<laughs> แม่ก็บ่ฮู้คือกันแล้ว
<laughs> บางคนย่านขนเงาะ <laughs>
<laughs> บางคนยันคนเงาะว่า หวานเงาะนี่แซ่บ เงาะเมืองระยอง
น่ะ หวานหวาน
แกะกินแบบนี้นะ เพิ่นก็ให้หน่วยบักใหญ่ได้นางแต่ก็ผากมาให้แม่สองลูก ผากมาน้ำนางมน <laughs> เอาเมื่อให้แม่มอนกินสองลูกเพิ่นว่า จะเป็นจบลูกสาวข่อยเอ้ย
ต้องลุงก็กินอย่างเดียวเลย
<laughs>
แซ่บอีหลีอีหลอ
แซ่บบ่หวานบ่
ครับหวานหวาน
กินนั่งขี่จอย กินได้หลาย กินหยังกับอ้วนน้ำหมู <laughs> กินหยังกับอ้วนน้ำหมู หุ่นเพิ่นน่ะพ่อจะซ้ำนี่
กินหยังก็บ่อ้วน
อืมกินหยังกับอ้วน
กินส่ำใดก็บ่อ้วน
กินผักวิตามินน่ะ ให้กินผักแน่ต้มผักต้มผักหยังลวกผัก
อีแม่บ่ค่อยเฮ็ดให้กิน
แม่เจ้าผัดบ่มักลวกผักสุกินจักเถื่อเนาะ
เอ๊ะ ส่วนหลายอีแม่สิเอาพวกหมูให้เรากิน เราจั่งอ้วน
ซื้อ ซื้อแต่เนื้อแต่นั่นให้กิน กินประเภทผักมันจะมีวิตามิน
สลัด
หมูเจ้ากับเห็นอยากกินปานใด กินหมูกะกินได้ก็ดี
เป็นนาที มันกลับมาฟังกัน
แดดฮ้อนเมิดมื้อนี่ฝนก็บ่ตก ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า โอ้ย
น้องลุงก็กินเพื่อนเพื่อน แม่กิน
จะกินเปื้อนกาแฟมา ถือแพมาพร้อม เสร็จมือเปื้อน อดหน่อยไปใส่นออดหน่อยนะ เอิ้นมากินเงาะเนี่ย นางกุ้ง น้องเมื่อได้ยินใช่บ่อยแล้วบ้านในร้านมาอยู่ล่ะ ไปสองพ่อเมียเพิ่น เอาละ ร้านอยู่น้ำคะแนนได้หยอกร้าน น้องนงอยู่น้ำก็อบอุ่น คนเฮาบ่มีกะ ไปนั่นนี่แหละเนาะพี่น้องไปหาอยู่หากินจักสิเฮ็ดได้ใด บ่ไปก็บ่ได้ หาเหตุการณ์เหตุงานบ่ได้เงินเดือนดีๆแน่ก็ไป อยู่บ้านเฮา กินอยู่น้ำเพิ่นอยู่ลาวนี่ ถ้าบ่ได้เงินเดือนนั่น ห้าล้านนั่นบ่พอกินดอกพี่น้อง ต่ำสุดต้องให้ได้สักห้าล้านน่ะมีครอบครัวน่ะ สิใครอยู่คันได้ส่ำนั้นนะ ห้าล้านก็หมื่นบาทไทยเนาะ นี่ยังเดือนสองสามพันบาท อยู่ลาวคิดเป็นเงินไทยเดือนละล้านปลายสองล้าน มียังสองสามพันบาทสี่พันบาทเดือนหนึ่ง พอกิน นั่นแหละทางพี่จังโหไปทำงานอยู่ไทยนะผู้ใดก็ได้ อยู่ลาวมันเงินเดือนถือน้องเอ้ย ไปก็เฮ็ดบัตรตรงกระบวนเฮ็ดบัตรกงศูนย์นั่นคนหลายหลายไปเฮ็ดบัตรไปไทยเฮ็ดบัตรไปไทย ไปพุ่น บางบอนก็ กันกินอยู่น้ำเพิ่นกะ เดือนละหมื่นกะใครอยู่เนาะ ยังมีเงินเก็บ บางบอนก็กินเอง เช่าห้องเอง แต่ละงานก็บ่คือกัน คืองานร้านบนบนร้านทรายแม่หมอนไปนะสิแหล่นะ ลูกชายแม่คันน่ะเพิ่นเฮ็ดเป็นหลายปีได้นะ เพิ่นเฮ็ดสิบกว่าปีเลยอยู่จำเจ้านายนี่นะเพิ่นได้เดือนหนึ่งสองหมื่นกว่า เพิ่นก็พอกินเมียเพิ่นอีกก็หมื่นแปดผัวก็สองหมื่นห้า มีเงินเก็บกินอยู่นะหัน แต่เจ้านายดี ลงเนื้อแปดปลายไม่ยังไง จะแปดปลายละโลด
คลิปนี้น้องลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
แม่หมอน
แม่มอนพากินพาเที่ยวนะเด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินหมกหมก
ลูก
เย่
หลานสาวข่อยเจ้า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 เก่งแท้เอากล้อง
กิน
<laughs>